ศาลหลักเมืองสุรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ยามค่ำคืน
ไม่เรียนหรือ
สุราษฎร์ธานียามค่ำคืน
ได้รู้ได้
นี่ศาลหลักเมือง
หรือว่าจะบาโกยกมาตั้งเหยียดเลยกูไม่ได้จริงๆยกมาแปลว่า
ทำรูปแบบเหมือนพระธาตุไชยา
ตั้งทำน้อย
นี่เป็นสะพาน เป็นสะพานข้ามแม่น้ำตาปี แล้วก็ทางเดิน
โอ้ ที่เรือโตร่วม
คืนนี้มีหนังตะลุงเล่นด้วย
เพื่อน้ำมาถูก
สะพานข้ามแม่น้ำตาปี
มาเพื่อ
เป็นไฟลอยทางนี่มีหนังตะลุง
ไม่แต่ถ้าเป็นตัวตัวร่วมกันถ้าเป็นเล็กเล็กกูด นี่เพื่อเล็กกูดไม่ดีเพื่อเออเพื่อเขาหนังหิ้งทุกวันกูรู้นี่วันดวนบนนั้น เปรตนัก เบลอขาดเลย ถ้าไม่ถ้าเป็นตัวร่วมเป็น เอ่อเล็กกูดกันถ้าไปเป็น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 ไรอ่ะเป็นมากกันนะอ่ะ ดีเพื่อมาไม่ดีเพื่อก็มากกฎหมายคุ้มครอง ตอนนี้รถชน
แม่น้ำตาปี
ชนนายที่ว่าชนมาชนมาจิตร่างนึกว่าพอรู้ไปชนนายเห็นไม่จิตร่าง นี่คำว่า ชนมาดีว่าเฮ้ยเลย ยังมั่งไม้ตามนี้ ผมก็กูต้องคิดดื้อหลบดื้อแล้ว เดี๋ยว คอยมาคิดบัญชี ไปไหนพอล่วงเดี๋ยวไป โอ้ยดีว่าเราอุ้ย อ่า โอ้ วัดดีโบเทวดา วัดดีตันดาบท โบเทวดาลงมาเฉย ลงมาเฉย ลงมาปราบลงมาลงโทษลูกศิษย์ดาบส ลูกศิษย์ดาบสนี้ ปฏิบัติตัวไม่ถูกต้อง ไม่เชื่อฟังคำครูบาอาจารย์ ซึ่งเรื่องนี้อาตมาจำหลวงพ่อ ว่าเรื่องนี้ใครเป็นผู้ผิด
Nice color.
ลูกศิษย์อาตมาเป็นผู้ผิด ไม่โทษ
Nice color.
เคยที่เรา มาคิดว่า ไอ้เป็นผู้ผิด
จุดเดินเล่น
ไม่
ทางเดินเล่น ข้างแม่น้ำตาปีในเมืองสุราษฎร์ธานี เดินไปร้านอาหารตรงนี้มีร้านอาหารเยอะ Restaurant along there. ฝั่งนู้นเป็นเกาะ เกาะลำพู สถานีตำรวจ มีร้านอาหารสองฝั่งแม่น้ำฝั่งนู้นก็มี ร้านอาหารฝั่งนี้ก็มีร้านอาหาร วิดีโอ